สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำว่าทำยังไงถึงจะบอก Excel ได้ว่าช่อง cell Reference ตรงไหนเนี่ยที่สามารถเลื่อนได้นะคะ อันไหนไม่ต้องเลื่อน อันดับแรกเลยก็คือเราต้องคำนวณใส่สูตรลงไปก่อนนะคะ กดเท่ากับแล้วก็จะคลิกที่ช่อง เค แปด นะคะ แล้วก็คูณด้วย เอ็น สอง นะคะ วิธีเบสิกที่สุดเลยนะคะ ก็คือเราต้องกด เอฟ สี่ ลงไปยังช่อง cell Reference ที่เราจะต้องฟิกตำแหน่งไม่ให้เลื่อนนะคะ ก็คือกด เอฟ สี่ ได้เลยนะคะ พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บนะคะ ไอ้ตัวสีแดงๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ มันจะไม่เลื่อนไปไหนเลยนะคะ เวลา Copy แล้วจากนั้นเราก็กด Enter นะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะ Copy ลงมากี่ช่องนะคะ ก็ตามก็คือสีแดงก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ นี่คือการใส่เครื่องหมายดอลลาร์ลงไปที่ cell Reference ต่างๆ ง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ